การประเมินการเตรียมความพร้อมและการพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยมี2ด้านใหญ่ ดังนี้ ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย แสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และผู้สื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน แสดงออกถึงความรักและความเคารพในกระบวนการปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ปฏิบัติตามคำสั่งในหน้าที่ที่รับผิดชอบ ตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียน ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ ด้านการปฏิบัติตน 2. คุณธรรมและจริยธรรม ร่วมกิจกรรมเกี่ยวกับศาสนาทุกครั้ง แต่งกายตามค่านิยมของสังคม และมีจิตบริการจิตสาธารณะ ด้านการปฏิบัติตน 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาความรู้ความสามารถโดยการเข้าร่วมการอบรมต่างๆ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อปรับใช้ในการสอน ใช้วิธีการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแบบ Active Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมด้วยตนเอง โดยมีคุณครูคอยเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ
ต่างๆให้เจ้าด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียม ซึ่งแร่ธาตุเหล่านี้จะทำให้เจ้าแข็งแรงขึ้น
เขียนเลยครับ
มันหยดหรือยัง
หยุดแล้ว
ต้นไหนอ่ะ
เขียนเลยครับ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 ทางนี้
ต้องมาดูทางไหน
ผมบอกให้ครูถ่ายเลยครับ
มีคู่ครับทางนี้
เห็นสัตว์
มันหยดแล้วใช่ไหมลูก
หยุดแล้วครับหยุดแล้วครับโอมอย่าบังกู
มันเป็นผลใช่ไหม อุ้ยหยดแล้ว อ่ะโอเค
เอาไว้อีกนะเอาไว้อีกนะคะ
มันทะลุเข้าไปข้างในเลย
ครับ
น้ำผมควันขึ้นแล้ว
โอเค โอ้ยมันขิว
วันจันทร์ทำอีกไหม
ค้างคาวอ่ะค้างคาวเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง มีกระดูกสันหลังจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ แสดงว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแสดงว่าออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่ เป็นตัวอ่ะถูกต้องปรบมือมาด้วย คนต่อไปโฟวิน โยน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อ๋อนกเพนกวินนกเพนกวินจัดอยู่ในกลุ่มไหน สัตว์มีกระดูกสันหลังหรือไม่มีกระดูกสันหลัง มีกระดูกสันหลังอ่ะจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ เขาบอกว่าออกลูกเป็นไข่ มีเปลือกแข็งหุ้มแสดงว่าจัดอยู่ในกลุ่ม
สัตว์เลือด
สัตว์เลือด สัตว์เลือดอุ่น
เต่า
ได้เต่าอ่ะเต่าจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ
เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ
สัตว์เลื้อยคลานออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัว
เป็นไข่ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แม่งใหญ่ คุณครูครับผมได้กินครีมทั้งหมดเลย
งามงาม
อร่อยมากเฮีย เราทำเสร็จก่อนก็ได้ก่อนอ่ะ
อลิทำได้
กลุ่มนี้ถูกต้องกินได้ ทำไมมันหมดเร็วจังเลย
บ๊ายบายค่ะ
ขึ้น3 ถึง 4 ค่ำขึ้น7 ถึง 8 ค่ำขึ้น 11 12 ค่ำขึ้น 15 ค่ำแรม3 ถึง 4 ค่ำแรม7 ถึง 8 ค่ำแรม 11 12 ค่ำแรม 15 ค่ำ
ด้านการปฏิบัติตน 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นำสิ่งของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน มีการคัดแยกขยะ ปลูกพืชผักสวนครัว และเลี้ยงหมูป่าเพื่อประกอบอาหารลดค่าใช้จ่ายรายวัน ด้านการปฏิบัติตน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ด้านการปฏิบัติตน 6. จิตสำนึกและความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ด้านการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ด้านการปฏิบัติงาน 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ด้านการปฏิบัติงาน 3. การพัฒนาตนเอง ด้านการปฏิบัติงาน 4. การทำงานเป็นทีม ด้านการปฏิบัติงาน 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ด้านการปฏิบัติงาน 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ